โอเคครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Programmer Thailand นะครับ ตอนนี้ในส่วนของ Hanuman Shop นะครับ เดี๋ยวเรามา config ค่านะครับตัว framework กันนะครับ ก็เปิดไฟล์ config main.php นะครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะ config ในเรื่องของฐานข้อมูลนะครับ ไปดูฐานข้อมูลก่อนนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเห็นนะครับ ในส่วนที่เป็น component นะครับ ส่วนที่เป็น db นะฮะเราก็เปิดตัวนี้นะครับ บรรทัดที่ 57 นะฮะ เปิดนะครับคอมเมนต์ออกไปนะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 65 นะครับ ลบคอมเมนต์นี้ออกนะครับ เราก็ใส่ชื่อฐานข้อมูลเข้าไปนะครับ ชื่อฐานข้อมูลของเราคือหนุมาน underscore shop ใช่ไหมฮะหนุมาน underscore shop นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะหนุมาน underscore shop นะครับ ก็เชื่อมฐานข้อมูล username คือ root นะฮะ รหัสผ่านเราไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าตัว WAMP server เราไม่มีรหัสผ่าน ตัว MySQL ใน WAMP server นะฮะไม่มีรหัสผ่าน เดี๋ยวลอง refresh ดูนะฮะได้ไหมฮะ โอเค นี่อีกอันนึงนะฮะก็คือเรื่องของ Yii generator นะครับ ตัว gen code นะครับอยู่ในส่วนของโมดูลนะฮะตัวนี้เราก็เปิดนะครับ เปิดการใช้งานนะครับ แล้วก็ตรง password นะครับ ให้เราใส่ password เข้าไปนะครับ เช่นผมจะใส่ 1 2 3 4 5 โอเค นะครับ แล้วก็ refresh ดูนะฮะ ลองเรียกนะครับ ลองเรียก r index php นะครับ ตัวแปร r เท่ากับ key นะฮะลองใส่ 1 2 3 4 5 เข้าไปนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ โอเค นะฮะโอเคนะครับ ในส่วนของ Yii generator เนี่ย มันจะมีตัวชี้ path ไปยังตัว generate code อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็จะต้องใส่ตัวแปรเพิ่มนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ก็คือ generator path นะครับนะฮะเป็น array ไปที่ booster นะครับนะครับ bootstrap นะฮะ dot key นะฮะ โอเค generator part นะครับ bootstrap.key เดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับ เราจะเห็นตัวคำว่า bootstrap generator โผล่ขึ้นมานะฮะโอเคไหมฮะ ตัวนี้ก็คือ <coughs> หลังจากที่เราสร้างโมเดลเสร็จแล้วนะครับ เราก็สร้างตัว generator ที่เป็น bootstrap ออกมาได้นะครับ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นการตั้งค่านะครับ ให้ตัว Yii Framework เรารู้จักฐานข้อมูลนะฮะ รู้จักฐานข้อมูลแล้วก็เตรียมพร้อมนะฮะเรื่องของการ generate code นะครับ โดยใช้ตัว Yii Generator นะครับนะฮะพร้อมที่จะ generate code แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ